เพชรนารีแดง ฟ้าสีทองน้ำเงินเดิมพันหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท ร้อยเอ็ดกับสระบุรีครับ ฟ้าสีทองน้ำเงิน เพชรอารีแดงหันหลังเพชรแทงเข่าซ้ายเตะขวา เตะซ้ายทีโดนโต้คืนฟ้าสีทอง ไปทองถีบซ้าย ยกแรกต่อยสองพักสองห้ายกครับ ขยับเข้ามาเตะขวาลำตัว เพชรอารี ฟ้าสีทองขยับเข้ามาเพชรอารีถีบขวา นี่ครับ มวยถูกคู่ ขยับเตะไปเตะ เตะขวาโดนโต้คืน กรรมการแยกครับ เพชรอารีขยับไว้ ฟ้าสีทองน้ำเงิน ร้อยเอ็ด กับสระบุรี เตะซ้าย ถีบขวา เพชรอารีถีบ ถีบซ้ายทีหนึ่ง ฟ้าสีทองน้ำเงินตีเข้าขวา อารีเน็บเข่า ขยับ เตะขวา ตีเข่าขวาคืนมา เพชรอารี หมดยก